03402ตอนนี้โอ้ นี่ก็
43
ให้ดูเนาะ ให้เฉลยไปนิดหนึ่งก่อนมั้ง
ยีเฉลยแล้วเฉลยแล้ว
เฉลยเป็นคำพูดก่อนยังไม่มาร์กตัวเลขนะครับ ภูป่าเปาะ
ปูปลาเปาะ
ชัดเจนเนาะจังหวัดเลย
ครับ
อะไร
เรามาเปรียบเทียบเข้าอำเภอบ่อเกลือ
บอกเปลาะอะไร
บ่อเกลือจังหวัดน่านคำว่าเกลือก้าวบนก้าวล่าง
อ๋อ
ปลาเปาะเอานี่ถอดออกมาแล้วถอดออกมาแล้ว
ป่าเปาะ 88 88น่าจะเด่นมากคือ8 8นี้เด่นมากเลย
คือแปลตามตัวอักษรก่อน
ตัวอักษรก่อนเลย
นี่ตัวอักษรนะแปลอักษรครับแปลอักษร
ถ้าเบื้องต้นบางทีอาจจะ8บน8ล่าง เริ่มเจาะกระชับมาเนี่ย
แต่ยังไม่รู้ว่าหลักไหนเนาะ
แต่ยังไม่ชัดเจนว่ามันเป็นกลุ่มอะไร แต่เบื้องต้นหน้า8น่าจะหลุดมาอีกรอบหนึ่ง
นี่แหละ นะครับประเด็นปูป่าเปาะแปลอักษร
มันทิ้งไม่ได้นะป่าเปาะอ่ะ
ก็เหมือนที่ลุงป๋องพูดถึงเรื่องเกลือใช่ไหมบ่อเกลือเกลือคือเกลือ
เปาะ บ่อเกลือนะเกลือมาบน
เก้า
เก้า
9บน9ล่างอันนี้มันมีปูด้วย
ปูคู
ในตัวนี้ในตัวรูปสันเขาก็ยังมีเลข8อีกอ่ะเอา มันจะหลุดหรือเปล่าเราวิเคราะห์ไปก่อนเนาะ
ครับ
ปูป่าเปาะเบื้องต้นปอปาปอปอนี่น่าจะ88อะเบื้องต้นนะ
ชอบเลข8ก็พิมพ์เลข8มา
<laughs>
ปลาเปาะกับ88มา
ว่าไปนะครับแปลง่ายๆป่าเปาะ88
88 8บน8ล่างเอาง่ายๆนะ
ไม่มีสักใบเลย
8 บน8 ถ้าไม่88ก็8บน8ล่าง
ผมมองใน
เขาเอาหมดเลยแปรรูปเนี่ยแปรรูปรู้สึกจะหมดเลย
วันนี้ก็ได้ความรู้ไปนิดนึงปูป่าเปาะ 88
คือถ้าเราสังเกตคำว่าบ่อเกลือ
ครับ
บ่อเกลือก็
9บน
9บน9 ล่าง
9 ล่าง
อำเภอแกดำจังหวัดสารคามก็9บน9ล่าง
อันนี้ <laughs> 8
8เนี่ย
ปลาเปาะ
วิ่ง8น่าจะ ไม่ล้มนะน่าจะวิ่งไปข้างหน้า
น่าจะวิ่งได้นะ
ได้ 8น่าจะวิ่งได้นะวิเคราะห์เบื้องต้นแต่ว่าถามให้ผมจับประเด็น ตีกรอบผมยังวัดใจกันอยู่ว่ามันจะเป็นอะไรเนี่ยถามว่าเป็นเบิ้ลได้ไหมได้ มันมีอยู่2จุดที่ต้องตัดสินใจว่าจะเอาหรือเปล่าหรือจะทำหรือเปล่ากรอบสี่เหลี่ยม
ครับ
กรอบมหัศจรรย์
ก็มหัศจรรย์
เอาแล้วเอาแล้ว
ใจเย็นๆนะจ๊ะ
เขาเรียกว่ากรอบมหัศจรรย์กรอบสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมมหัศจรรย์
ก็มหัศจรรย์ ใช่ครับ
ไม่ใช่สามเหลี่ยมเบอร์มิวด้านะไม่ใช่สามเหลี่ยมทองคำก็ไม่ใช่
สามเหลี่ยมทองคำไม่ใช่นะ ไม่ใช่
สี่เหลี่ยมมหัศจรรย์ ดันโชค
เขาบอกว่าสี่เหลี่ยมทองคำมั้ง
เบื้องต้นนะผมว่าเบื้องวิจารณ์รูปไปเบื้องต้น8น่าจะมาแล้วล่ะ
เอาละครับได้ยินกันชัดๆแล้วนะครับ
ตัวเดียวนะ
ตัวเดียวนะ ตัวเดียวนะ
เพราะมันต้องเสี่ยงเอาแล้วล่ะบ่อเกลือบ่อเกลือ อำเภอแกดำก็มาตามนามของ เมืองส่งเสริมการท่องเที่ยวเนาะสังเกตดูวันนี้ป่าปอดถ้าไม่มาตัวหนึ่งผมว่าไม่น่าเป็นไปได้มันต้องมาครับตัว18อะ
ใครรัก8กับพิมพ์8ให้หน่อยเด้อ
<laughs> ใครชอบ8ก็จัดไปนะครับเพราะว่า
หลักแปดของลุงป๋องเหลือไม่กี่อันนี้แล้วนะ
เริ่มหมดแล้วเริ่มหมด 8เริ่มจะหมดแล้วผมก็เพราะเราแปลปกนี่แหละเขาก็
ใช่
งานนี้
กอด8ไปหมดเลย
ใช่ครับเราก็เพิ่งแปลอักษรให้ฟังชัดๆวันนี้นะ
เพิ่ง
ที่ได้ยินกับคลิปนี้แหละ
ถ้าออก88ก็ดอกบัวตองอาจเหมือน FC บอกว่าบัวตองอาจจะเลขตอง
อ่า
8ก็เป็นไปได้
ใช่ก็
5 8 9 1 9 9แล้ว8ก็198ย้อนมานี้แล้วตบมา9ตัวนี้เป็น93พอมาเนี่ย ปั๊บเป็น051อ่ะทำไมมันเป็นอย่างนี้อ่ะหวย นี่มันส่งรู้สึกว่าจะส่งมาแถบนี้จุดหนึ่ง แต่ผมยังไม่ตีกรอบนะครับเดี๋ยวรอ เช็คหน่อยอันนี้เฉพาะกระดาษแผ่นเดียวนะครับนี่
เอาไป 50% ก่อน
แล้วมาสังเกตหลักหน่วย ของ4งวดที่ผ่านมา7 3 3 1ตัวสุดท้ายทำไมตัวเลขมันถึงจะไม่มี51อยู่ตรงนี้510 51อะไรอยู่ตรงนี้นี่ครับตัวนี้ก็ต้องตีโจทย์ให้แตกอีก
ใช่ครับ
มันมีหลายที่นะกระดาษแผ่นเดียวมีอยู่4จุดนี่ ผมถอดให้ดูนะ4ตัวใช่ไหม8 8 8 8แบบนี้นะ
ตองสาม
อุ้ย
โอ้เลขอะไรจะออกแบบนั้น
ตองสามหรือตองสี่
ลุงป๋องเห็นที่ในกลุ่มไหมที่ไอ้นั่นมันซื้อได้แปดหมดทุกตัวน่ะ
โอเคนะครับก็ได้เห็นอยู่
จริง FC เนาะ
คือปริศนาป่าเปาะคือปอปอแล้วล่ะ คงจะเป็นจอจอไม่ใช่ น่าจะเป็นปอปอ8 8เบื้องต้นคือ8น่าจะมาบนมาล่างอ่ะงวดนี้ถ้าไม่ใช่ไม่เข้าคู่กันน่าจะแยกบนแยกล่าง ถามว่าเปอร์เซ็นต์เลขตัวเก่ามีไหม ก็น่ากลัวนะออก838แล้วมาออก83อีกก็เคยมีนะ
ก็8 3ตัว
ประมาณ3ปีที่แล้วมั้งเรื่องอะไรนี่ออก83แล้วไอ้38แล้วมาออก83อีกนี่มันเป็นโจทย์ที่ผม
อืม
เมื่อกี้ออก38เหรอ
เค
38ล่าง
ยเกริ่นแล้วนะว่ามันเป็นหวยที่ยากนี่ก็เพราะแบบนี้ ผมเจาะไป1จุดแล้วเหลืออีก1จุดเดี๋ยวขอเวลาหน่อย เพราะว่า ก็บันได ปัจจุบันรู้สึกว่ามันก็ยังไม่หลุดนะหลักสิบยังแต่มันเป็นลักษณะสวนไปสวนมาอยู่ จะให้นำเสนอเดี๋ยว6
ระยองอะนะ
6 6 5 8 9 1 9 8 9 5นี่รู้สึก หวยก็ยังไม่หลุดนี่ก็มันก็ถือว่าเป็นบันไดนะมาตก2หลักแสนพอดีอ่ะ
สองหลักแสนนะ
อืม
นี่แหละมันเลยผมยังทิ้งตรงไหนก็ไม่ได้เลยนั่งมันคิดเป็นอะไร ให้ดูโจทย์ง่ายๆนิดหน่อยนะ
หยุดมั้ง
จับแผ่นไหนก็เป็นตัวเลขหมดนะ ก็3แล้วมา8อะไรนะ ครั้งสุดท้าย8อะไรเมื่อกี้
88
ไม่ที่ออก8วันเมื่อกี้ครั้งสุดท้ายมันออก
38
38เนี่ย
ดูแป๊บเดียวข้อมูลมันก็ ไล่เกือบลืมมันเยอะ86เหรอ อ๋อ3 9 1 1 8 3 8 3 8 3แล้วก็มา93เนาะ
ใช่
อืม
แล้วก็มาอีก38
สังเกตหลักสิบยังไม่หลุดนะครับดูดีๆนะครับเนี่ย อันนี้ออก6 7 5 8ตัวนี้ออก8 6ตัวนี้ออก9 1ตัวนี้ออก1 1ตัวนี้ออก9 3ตัวนี้ออก8 3วันนี้9 9อะไรนะ โอ้โหลงแล้ว <laughs> ไล่จำได้หมดนะแต่ว่าลืมเดี๋ยวขอเปิด
ตำรา
โฉนดดูก่อนเพราะว่ามันไม่ได้ไล่ส่วนนี้อยากจะโชว์สดๆเฉย
โชว์สดอย่างเดียวนะ
<laughs>
ๆคือแบบสดๆเลยนะครับไม่ได้เตรียมนะ
ไม่บันทึกนะครับ ใช่ครับ ต้องดูบอกแล้วว่าต้องติดตามกดไลค์กดแชร์ให้จะได้แบบ
เราไม่ได้เตรียม แป๊บเดียวนะครับ
ไม่พลาดข่าวสารสำคัญนะ
6 6 8 5 8 8 6 9
เด็ด
ไปค่ะ
1 9 1แล้วมา1 1 9 7มันต้อง97ก่อนที่เราไปเอา9มันก็เร็วใหม่เนาะ
ดึงเลยครับ ปึ๊บ
กี่ใบ
4 ใบครับ
เท่าไหร่ฮะ
400 บาทครับ
นะครับเอาไล่ใหม่อีกรอบหนึ่งเพราะว่ามันรู้สึกว่ามันยังไม่หลุดนะครับ นะครับเดี๋ยวขายของไปด้วยนะครับไล่ไปด้วยก็ เนี่ยมัน ผมก็ถือว่ามันยากนะครับภูป่าเปาะ
ขอบคุณครับ
ไล่ใหม่นะครับ
ปูปลาปอ
ผมยังไม่ตีกรอบนะครับแต่ว่าดูนะ
6 4 4 4 ยังมีค่ะเฮียมีอยู่
เนี่ยครับ 6 7 6 7
มีเดี๋ยวนี้มีเลขออกมาแบบแปลกๆเยอะครับ
5 8
7 7 7ตั้งแต่ 9 9 9 9 มาแล้วแหละ
อันนี้ 8 6
มาเรื่อยเลย
อันนี้ อะไร9อะไร8 6แล้วมา9โอ้มา91ก่อน อันนี้8 6 แล้ว 9 1 แล้ว 1 1แล้ว 9 7 แล้ว 8
5 4 4 4 5 4 ยังมี นี่ 4 4 4 4 5 4
3แล้ว9 3ตัวนี้เป็น51เห็นไหม3 ตัวอยู่ตรงนี้เลย
นู้นก็มี
เห็นไหม
051 3ตัวเลยค่ะ
3ตัวมันมาตกตรงนี้ผมก็ดูอยู่แต่ตอน
5 4 4 5 ก็ชอบ
วันนั้นผมก็ดูไม่ออกว่ามันเป็น3ตัวเห็นไหม ตัวนี้93ไม่โชว์นะ83ก็ไม่โชว์ แต่พอเข้าเขตนี้อ่ะ เข้าท่อนนี้เป็นโชว์3ตัวทีนี้ว่า สงสัยเลขจะอยู่บริเวณนี้เราต้องถอดปริศนาอีก แล้ว2หลักแสนด้วยเห็นไหม สังเกตดีๆ2หลักแสนด้วยเป็นตัวโจทย์ด้วย
อันนี้ใบละ80
ยังไม่ตีกรอบนะครับหวยน่าจะอยู่ประมาณแถบนี้นะครับ
โอ้ย 5 4 4 5
มีลูกย้อนนิดหน่อย8มาก็นะ8มาก็คงไม่ยากนะครับ
เอาเลยค่ะเอาเลย
วันนี้91อันนี้11อันนี้97อันนี้83อันนี้93อันนี้51เนี่ยเห็นไหมเป็น3ตัวเลยนะครับ นี่มันมีลูกย้อนอยู่ถ้าหลักสิบเนี่ยผมมันมีลูกย้อนเราจะถอดยังไง
ยาว
ตัวนี้ตัวหนึ่งที่ผมจะตีกรอบเพราะว่าเป็น2หลักแสนด้วย
ใกล้ๆกันนี่ใช่ไหม
เริ่มจะเป็นกรอบแล้วตรงนี้จุดหนึ่งนะครับนี่นำเสนอจุดหนึ่งก็น่าคิดเดี๋ยวผมก็นั่งวิเคราะห์ดูรูป
มีจุดไข่ปลาเหรอ
มีจุดแล้ว
จุดไข่ปลาไงสองหลักแสน
อืม
ถ้าคนติดตามคลิปจะรู้เลยไอ้ที่จุดมันคือสอง
ย้อนหลัง ทั้งปัจจุบัน ทั้ง2หลักแสน ครบสูตรเลยนะอยู่ในนี้กระดาษแผ่นนี้ <laughs> นี่แหละวิธีคิดนะครับแต่ว่ายังไม่ตีกรอบนะครับ แต่เบื้องต้นน่าจะ8มาแล้วละนะ
30 นาทีแล้ว ก็วันนี้เรามาตีโจทย์ภูป่าเปาะจังหวัดเลยนะ
ถือว่า
สองหลักแสนนี่แหละ
ทำไมเลข2หลักแสนใช่ไหม นี่ยกตัวอย่างง่ายๆ
ครับ
เราก็ไม่ได้สังเกตดู2หลักแสนแล้วก็หาว่าการวุ่นเลยพอเราบอกว่า51นี่แต่ว่า
ศูนย์โอ้โห
จริงหวยก็อยู่ในนี้
สามตัวเลยนะ051
051 มันเป็นแปลกไหมเนี่ยนี่2หลักแสน
เนี่ย
เมื่อที่แล้วเราหา8หลักแสนอยู่คนละจุดอันนี้เริ่ม2หลักแสนนี่
สองหลักแสนมันลงไง
มันเริ่มประเด็นเป้าตรงนี้ ตอนนี้มาดูอะไรอีกจุดหนึ่ง น่าสนใจนี่อีกจุดหนึ่ง อันนี้ก็2หลักแสน มันจะออก1 3 2 4 7มันเลขวันนี้ผมจะถูก3ตัวนะผมซื้อ753
ตอนนั้น
ปีที่แล้ว มันออก
มันก็ยังมีอ่ะ
375มันออก375
อ๋อ
นี่มันต่อโจทย์กันตรงนี้
เอาละครับท่านผู้ชมครับรอลุ้นกันเลยนะ
เริ่มกระชับแล้วล่ะ นี่อีกจุดหนึ่ง นำเสนอไปก่อนอีกจุดหนึ่ง
เอาละครับ
กระดาษแผ่นเดียวนั่นเอง
<laughs>